มาทานข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆ วันนี้แนนทำปลานิลนึ่ง น้ำพริกแจ่วค่ะ อย่างแซ่บเลย ล้างปลานิลให้สะอาดแล้วนำมีดมาบั้งตัวปลาทั้งสองด้านก่อนที่เราจะนำสมุนไพรมาคลุกกับปลาค่ะ สมุนไพรที่เราใช้มีเกลือพริกไทยพริกแห้งป่นกระเทียมป่นและไธม์คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันแล้วนำส่วนผสมทุกอย่างไปหมักไว้ที่ตัวปลาส่วนผสมที่เหลือเทใส่ท้องปลา จากนั้นเรานำตะไคร้หอมแดงใบมะกรูดมะนาวยัดใส่ในท้องปลาเพิ่มความหอมอร่อย ใช้ผักกาดขาววางในซึ้งก่อนจะนำตัวปลาลงไปวางนึ่งเราจะใส่ผักหลากหลายชนิดลงไปนึ่งพร้อมกับปลาด้วยก็ได้ค่ะ ตอนนี้เราจะนำตัวปลาลงไปวางในซึ้งบนผักกาดขาว แนนจะผ่ามะเขือ หกเจ็ด ลูกแล้วนำไปนึ่งในซึ้งกับปลาค่ะ ตอนนี้เราจัดซึ้งเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นปลาหรือว่าผักเราจะนำซึ้งไปนึ่งประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเตรียมพริกหอมกระเทียมเพื่อทำน้ำพริกแจ่วกันค่ะพอเราหั่นหอมแดงเสร็จแล้วนำกระเทียมหอมแดงมาเทรวมกับพริกที่เราจะนำไปคั่วค่ะ เวลาที่เรานำพริกสดหอมกระเทียมลงไปคั่วให้เราใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณ หนึ่งหรือสองช้อนโต๊ะเพื่อป้องกันกระทะไหม้จากนั้นคลุกเคล้าพริกสดหอมแดงกระเทียมน้ำมันให้เข้ากันเมื่อพริกหอมแดงกระเทียมใกล้สุกแล้วเรานำมะเขือเทศลงไปคั่วด้วยจนสุกค่ะตอนนี้พริกกระเทียมหอมแดงมะเขือเทศที่เราจะนำไปทำน้ำพริกแจ่วสุกแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำน้ำพริกแจ่วเรามาเช็คดูว่าปลาแล้วก็ผักที่เรานึ่งไว้สุกหรือยังค่ะ ปลาและผักนึ่งสุกแล้วนะคะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีในการนึ่งค่ะ ตอนนี้เรามาปอกเปลือกพริกที่คั่วไว้เพื่อจะนำไปปั่นเพื่อทำน้ำพริกแจ่วค่ะ พอเราปอกเปลือกพริกเสร็จใส่พริกหอมกระเทียมมะเขือเทศลงไปในเครื่องปั่นค่ะใส่เกลือหนึ่งช้อนชาใส่น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะใส่น้ำปลาร้าสองช้อนโต๊ะแล้วปิดฝานำไปปั่นค่ะ น้ำจิ้มแจ่วปั่นเสร็จแล้วกลิ่นหอมเผ็ดอร่อยมากค่ะเพื่อนๆ เทใส่ถ้วยกันค่ะ ปลานึ่งสุกแล้วเดี๋ยวเรามาจัดจานกันค่ะเพื่อนๆ จัดจานเสร็จแล้วปลานิลนึ่งน้ำพริกแจ่วน่าทานไหมคะเพื่อนๆ อร่อยมาก มื้อนี้อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้แนนลาไปก่อนนะคะ เราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย